ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
รายนามผู้เกษียณอายุราชการ สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2566
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติ
ชาติฟองศิลป์ เกษตรอำเภอสันกำแพง
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
นายฉัตติพงษ์เปอะปิน เกษตรอำเภอสันป่าตอง
ที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิ
นางศรีลา อินสุยะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรอำเภอสันป่าตอง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวม
นางสาวจุฬามาศ กันทวงศ์ เจ้าพนักงานเคหกิจเกษตร ชำนาญงาน สำนักงานเกษตรอำเภอชัยปราการ
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้ ของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี